ระบบหลอดเลือดของเรา ก็เหมือนกับสายยาง หัวใจก็เหมือนกับปั๊มน้ำ ถ้าสายยางมีความยืดหยุ่นตัวได้ดีก็แตกยากถ้าปั๊มน้ำมีแรงดีไม่บกพร่อง ก็สามารถสูบฉีดน้ำได้ดีคราวนี้คนเราเนี่ยเวลาเราทานอาหารไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งพอเราอายุมากขึ้นหัวใจใช้มานานนะครับหลอดเลือดได้รับอาหารมากขึ้นมีอาหารสะสมมากเกินไปก็เกิดการตีบตัน ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงได้การแก้ปัญหาของระบบพวกนี้เนี่ยนะครับก็มีอย่างที่บอกไว้ก็มีอยู่สองทางคือเอ่อเราออกกำลังกายกับการควบคุมอาหารนะครับในส่วนตรงการควบคุมอาหารเนี่ยผมให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าอาหารที่เราทานทุกวันนี้ส่วนใหญ่เราแปรรูป เอาใยอาหารออกไปเยอะมากจนเราได้รับสารอาหารเกินไปก็ทำให้เกิดการสะสมของ เอ่ออาหารตามเนื้อเยื่อภายในต่างๆของร่างกายตามหลอดเลือด สิ่งเหล่านี้ไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดนะครับเลือดก็ต้องไหลเวียนก็ต้องสูบฉีดแรงขึ้นเพื่อให้ไปเลี้ยงร่างกายได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงเรามาดูว่าเราทำยังไงให้จะจะให้ให้ตรงนี้มัน มันดีขึ้นการทานใยอาหารละลายน้ำ เข้าไปกับอาหารในปริมาณที่เพียงพอปริมาณเพียงพอกับสภาพร่างกายด้วยบางครั้งน้อยเกินไปเนี่ยก็ไม่สามารถจะช่วยได้ จึงต้องจึงต้องดูของแต่ละคนนะครับ คือใยอาหารในเวลาทานเข้าไปเขาเขาคลุกเคล้ากับอาหารแล้วนะครับเขาจะทำให้อาหารที่เราทานเนี่ย ซึ่งถูกแปรรูปมาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพอคลุกเคล้าแล้วอาหารตรงนี้ก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ ได้ช้าลงไขมันน้ำตาลก็น้อยลงนะครับ แต่แล้วอย่างที่บอกไว้ฮะในกระบวนการตรงนี้เมื่อไปที่ลำไส้เล็กเขาก็จะมีการหลั่งน้ำดีออกมานะครับน้ำดีส่วนหนึ่งก็ถูกใยอาหารดูดซับไว้แล้วขับถ่ายทิ้งน้ำดีต้องสร้างมาจากไขมันที่สะสมนะครับร่างกายจะดึงไขมันสะสมมาสร้างน้ำดี เพราะฉะนั้นไขมันที่สะสมไว้ก็จะพองออกไปไขมันที่อยู่ตามอวัยวะภายในต่างๆตามเนื้อเยื่อตามหลอดเลือดก็ถูกดึงมาใช้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ทำให้หลอดเลือดอวัยวะภายในต่างๆสะอาดขึ้นการที่พวกนี้สะอาดขึ้นก็เหมือนกับ ท่อสายยางที่ที่ไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับเลือดจะไหลเวียนได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้ความดันโลหิตลดลงได้ข้อสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ ผมให้ความสำคัญมาก ก็คือขบวนการพรีไบโอติกที่ลำไส้ใหญ่นะครับกระบวนการพรีไบโอติกก็คือกระบวนการที่ จุลินทรีย์ชนิดดีนะครับเขาจะย่อยใยอาหารแล้วได้สารอาหารกลับมาหล่อเลี้ยงร่างกายไอ้ตรงนี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกายดีขึ้นรวมทั้งกล้ามเนื้อตามหลอดเลือดต่างๆเมื่อกล้ามเนื้อตามหลอดเลือดดีเนี่ยนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นตัวเมื่อมีความยืดหยุ่นตัวแม้คนนั้นจะมีความดันโลหิตสูงก็โอกาสที่จะแตกก็ยากเพราะเหมือนกับยางนิ่มๆฮะแต่ยางนิ่มๆไม่ใช่สายยางแข็งๆเรานึกภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทานใยอาหารละลายน้ำเข้าไปจะช่วยดูแลเรื่องระบบหลอดเลือดและหัวใจ ได้ดีมากๆเหมือนกับที่ฝรั่งเขาบอกว่ากินแอปเปิลวันละผลหรือสองผลเนี่ยนะครับจะช่วย จะช่วย ให้คนมีสุขภาพด้านหลอดเลือดและหัวใจได้ดีเหตุผลก็เพราะว่าแอปเปิลมีใยอาหารใยอาหารแอปเปิลเรียกว่าเพคตินแต่ ซี เอ็ม ซี ใน Zealose นี่ ให้สรรพคุณที่ดีกว่าและได้ปริมาณที่เพียงพอมากกว่าด้วยนะครับ